ส่งงานครับ Honda Jazz GE นะครับ ล้อ15ทรงโคตรหล่อ หล่อจริง นะฮะ หล่อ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  คันนี้จัด remap ครับ แต่มาหลายอาการเลย <laughs> มา เดี๋ยวสาธยายให้ฟัง นะฮะ ก็ มีแอร์ออโต้เลย โอ้ยยังหล่อ นะครับ ก็คันนี้เข้ามาจัด remap ครับ ตั้งใจมาจัด remap นะ ก็ ก่อน remap ก็มีทีมช่าง เช็คเบื้องต้นให้อยู่แล้วนะฮะ ก็โอ้โห เจอหลายรายการเลยครับ หัวเทียนหมดสภาพด้วยนะฮะ แล้วก็แรงดันน้ำมันตกนะครับ พูดง่ายๆว่า ปั๊มติ๊กถอยอะครับ มาทั้งคู่เลยทั้งติ๊กทั้ง regulate เลยนะฮะ ก็แรงดันน้ำมันปกตินะครับ รถ Honda จะอยู่ที่ 4 บาร์ นะครับ คันนี้มา 2 บาร์นะครับ แรงดันน้ำมันตก แล้วมันคืออะไร นะครับ ก็จะทำให้รถอืด เร่งไม่ขึ้น เร่งแซงไม่มีกำลังเลย นะครับแซงใครแทบไม่ได้อะประมาณนั้นฮะ แล้วก็กินน้ำมันนะครับพอมันอืด แล้วก็คันนี้ก็เคยจูนจากที่อื่นมาแล้วนะครับ แต่พี่เจ้าของเขา เพิ่งได้รถมาสักพักแล้ว แล้วก็ไม่รู้หรอกว่ารถเคยจูนมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น งานแก้ remap จากที่อื่นเลยนะ แต่คันนี้ทรงมาดี มีเฮสซิ่งนะครับ ท่อในทั้งเส้นนะครับ วิ่งดีเลย เดินดีด้วยนะครับ คันนี้ทำดี คันนี้มีหัวฉีด K20 ด้วยนะครับ แต่คันนี้ใช้น้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ถ้าให้ดี ถ้าพี่เจ้าของดูคลิปนะ ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นน้ำมัน E85 ถ้าพี่สะดวกนะ หรือถ้าพี่อยากใช้ 95 หรือ E20 ก็ ควรเปลี่ยนหัวฉีดนะ อ่ะ ถ้าเปลี่ยนน้ำมันเป็น E85 ก็ไล่น้ำมันเก่าให้หมดนะครับ แล้วก็เติม E85 แล้วมาจูนเก็บกับผม ผมจูนเก็บให้ฟรีนะ ไม่คิดเงินนะ อ่ะ โอเค คันนี้ก็หลายอาการมีท่ออากาศรั่วด้วย นะครับ โอเคก็ จูนเสร็จแล้วครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้แล้วนะ ตัวฉีดคันนี้แล้วก็น้ำมันโซฮอล์95 นะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศ เห็นค่ามันเพี้ยนๆนี่คือ ท่อ ทำมาทั้งเส้นนะครับ เป็นเรื่องปกติ นะฮะ <coughs> จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน จูนเสร็จก็ส่งรถกับลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับ แอร์ออโต้นะครับ เกียร์ D มองไม่เห็นอีก นะฮะตำแหน่งเกียร์ D โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ GE Auto หัวฉีด K20 อันนี้มีลิ้น R18 ด้วยนะครับ แล้วก็แรงดันน้ำมันเต็ม นะฮะท่อทั้งเส้นไป ดูแรงดึงสักก่อน เอามากบอกตรงๆ โอเคเบรกก่อน อ่ะ ก็ อันนี้ไม่รู้นะครับว่า เครื่องเดิมเนี่ยทำกำลังอัดมาหรือเปล่านะครับ จากที่วิ่งจากที่จูนเนี่ยกับรถ standard นี่คนละแนวกันเลยนะครับ หัวฉีด K20 น้ำมันโซฮอล์95นะฮะอันนี้ดึงดีดึงมากนะครับ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แจ๊ส GE นะ ก็ ที่ใช้หัวฉีด K20 แล้วน้ำมันพวกโซฮอล์95 E20 นะครับ ลองดูครับว่าแตกต่างจากรถท่านยังไงอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับหรือรถจูนแล้วนะครับก็ลองดูครับว่าแตกต่างไหม นะฮะ ก็จูนกับเรา P-Tuned นะครับจูนคันละ 3,500 บาทนะฮะHonda NA ลิ้นไฟฟ้า 3,500 นะครับเทอร์โบโรงงานไม่ได้รับนะฮะ แล้วก็งานแก้ remap อย่างนี้ก็ 3,500 ครับ ไม่บวกเพิ่มไม่ต้องเอาไฟล์เดิมมาผมจัดให้ได้หมดนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟล์เลย นะครับ ส่วน Toyota สายเบนซินนะฮะ Yaris Vios Altis Camry นะครับ ก็ จูนได้ครับ ทักมาสอบถามกันก่อนว่ารุ่นไหนอะไรยังไงนะฮะเพราะบางรุ่นผมก็ไม่มีไฟล์ผมก็ทำให้ไม่ได้นะฮะ เป็นไงดูมันดึงดิ โคตรโหดอ่ะ โอ้ดูความดู เนี่ย ปกติแจ๊ส ช่วงความเร็ว100ถึง120มันจะเหี่ยวนิดนึงอันนี้เดินดีมาก โอเค นะฮะแล้วก็ P-Tuned นะครับอยู่เสรีไทย73นะฮะอยู่หน้าปากซอย ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ ตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศหัวเทียนแล้วก็จูนกล่องนะฮะ และอีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลอง7นะฮะอันนั้นผมรับทำที่หน้าบ้าน ผมรับเฉพาะงานจูนนะที่คลอง7นะครับ ถ้าจะ service maintenance โดยก็รบกวนเป็นที่เสรีไทย73นะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกล ทักกันมาก่อน ผมบวกค่าเดินทางไม่แพงนะ แล้วก็ค้นหาเราได้ทั้ง 3 ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะฮะ โอเค วันนี้ก็ส่งงานครับสำหรับ Jazz GE Auto นะครับ หัวฉีด K20 ลิ้น R18 น้ำมันโซฮอล์95ท่อทั้งเส้นแล้วก็ ล้อ 15 ครับ งานแก้ remap จากที่อื่นด้วย โอเค ขอบคุณนะครับ